กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม จี วี เอ็น เอฟ เช่นเคย วันนี้ก็ ก็โปรโมทนิดหน่อยนะครับ นิดหน่อยด้วยนะ เนี่ย ใครที่ค้นพบชื่อภาษาจีนไม่เจอก็เอา ไอ ดี ผมไปนะครับ ผมก็ขึ้นแดงนะ โอเคครับ ผมก็ได้เปลี่ยนกันนะคะอีกใหม่อีกครั้งนะครับ อือหือ นะครับการตั้งค่าผมก็ก็คล้ายเหมือนเดิมครับ แต่ผมก็เปลี่ยนไปนิดหน่อย ก็เปลี่ยนไปบางอันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมก็ปรับรับลื่นแล้วนะ โอเค ผมปรับรับลื่นแล้วนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคได้ละ โอเคครับ อันนี้ก็ก็กดผิดก็ผิด ก็จะมาเล่นไฮไลท์ให้ดู ก็ไม่รู้ว่าจะไฮไลท์หรือเปล่านะครับ ก็แต่งตัวสไตล์แบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ฝั่งเขาก็ได้เลือกปืนนะครับ ผมก็จะ ไม่รู้ว่าปืนแม็กเก็ตนี่จะยิงหัวโดนไหม มาแล้ว โอ้ทุกคนเล่นไม่ออกเลยว่ะ นั่นไงมาแล้วมาแล้วโอ้โห วิ่งไม่ทัน เดี๋ยวมันทำแอคมันทำแอคใช่ไหม เดี๋ยวทำแอคใช่ไหม นะ แต่มันจะได้โดนผมมันทุกคนมันทำห้าวไง เอง โดนหลอก เห็นไหมผมเจ็บครับทุกคนไม่ได้โง่ครับ ไม่กดเลย เดี๋ยวนะว่าวิ่งเก่งเหรอ ผมหัวผม ขอพันยาครับ คุณว่าโอกาสกูพันยาหน่อยสิโง่ เจ็บไม่ยิงเลย ได้มึงซ้ำศพใช่ไหม เดี๋ยวมึงโดนกู ปืนเมื่อกี้ผมไม่ค่อยถนัดนะครับทุกคนผมเล่นยาก ไอ้แม็กเก็ตผมไม่ถนัดมากเลยทุกคน เดี๋ยวมันโดนที่สุดมันจะรู้ว่าความเจ็บปวดเป็นยังไงโอเค ดักรอเลยโอเค เดี๋ยวมือจะโอ้ย มาดิครับมาดิครับไม่กลัวครับ อ่าได้ได้ได้โอเค มาต่อให้คักแล้วมา เดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน มาทุกคนรอบนี้ผมจริงแล้วนะ เด็กครับไม่ครับไม่กลัวครับไม่ตึง โอเค เหรอ โอ้ โอ้ เป็นไงมึงอ่ะ เออเรา มาผมขอถอด เคสด้วยนะครับ จริงๆละมา อ่าลูกซองช้าให้ตราพี่หลอย ลูกซองผมน่าจะอัดตัวเอานะครับผมเล่นไม่ค่อยเก่งหรอกลูกซองอ่ะ ยิงกูได้มันก็ยิงมาสิ ยิงไม่โดนยิงเลยไม่รู้ เออโอ้โห เกินไปเปล่าน้องๆ เรื่องจะระเบิดทุกคน รอรอรอครบ ใจกันหัวลูกเด็กครับ โอ้ โอ้กระดูกโง่ โดนโดน อย่างหัวแตกไปเลย เป็นไงครับทุกคนผมก็ไม่อยากโชว์ฝีมือตึงอะไรหรอก มาคอยกัดแก้ตัวใหม่ดิ อยู่โง่ดีวะ เอ้า มึงทำตึงเดี๋ยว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 โดนนะมึงโดน โอ้ยทุกคนถ้าผมแพ้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไอ้นี่มันเล่นเหลี่ยมทุกคน มันเล่นไม่จริงจังเลยมันเล่นเหลี่ยมอ่ะ ดูมันเล่นเหลี่ยมโคตรเหลี่ยมเลยเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ย เดี๋ยวผมจะเชิญมาด่า เดี๋ยวผมจะเชิญมาด่าทุกคน แม่งโคตรเหลี่ยมเลยเฮียเดี๋ยวมึงโดนนะมึงโดน เดี๋ยวขอดูประวัติมันก่อน ไอ้นี่แหละมาเลย ฮัลโหลครับคุณมีบัตรสร้างห้องไหมครับ ฮัลโหลครับ แต่ผมขอลองหนึ่งหนึ่งกับคุณได้ไหม ฮัลโหลครับ ฮัลโหลได้ยินเปล่า ฮัลโหลได้ยินปะเนี่ย คุณมีบัตรสร้างห้องไหม อ้าวไอ้นี่มันยิงวะทุกคนเดี๋ยวเชิญมาด่าเลยผมพูดเรื่องให้ฟังนะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยว ไม่มีอยู่ในกลุ่มแล้วเชิญมาด่าเลยขอร้อนแล้ว โอ้ยเฮีย ผมขอฝากถึงมันนะไอเนี่ยผมขอฝากถึงมันนะ มึงจะเล่นเหลี่ยมหาแม่งเลยไอสัตว์พ่องตายไอเฮียแม่งนี่โคตรเหลี่ยมเลย ดูทำทรงตึงแม่งสุดท้ายอัดตัวกูไก่เอ้ยแม่งตายไอ้เฮียเอ้ยโอ้โมโหอ่ะแม่งเอ้ย ทำทรงเหมือนมึงตึงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเล่นปืนที่กูไม่ถนัดเฉยๆไม่งั้นมึงเจอไล่เหี้ยเดี๋ยวมึงเจอกูไอ้โง่ ถึงกูจะแพ้ กูก็เกือบชนะมึงได้แล้ว มึงเล่นเหลี่ยมกูเอ้ยเหี้ย แม่งผมขอฝากถึงมันนะทุกคน ไอเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ย ผมขอฝากถึงมันนะไอหาเนี่ย แม่งโคตรเหลี่ยมเลยเหี้ย ถ้ามึงมีบัตรสร้างห้องนะ มึงมาดวลกับกูใหม่ได้เลย เนี่ยไอดีกู มึงจำไว้เนี่ยไอดีกูเนี่ยหนึ่งสองเก้าสองเจ็ดสองสี่หกห้าสองมึงจำไว้เลย ไอ้เหี้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ คลิปนี้ก็อาจจะมีคำหยาบนิดหน่อยนะเออไม่นี่ละมากเลยครับโอเคครับสวัสดีครับ